ปั๊มเด้เบิกให้หน้าเนาะเบิกหน้าส่งใหม่เนาะคนเบิกหน้าใหม่
อ๋อ โอ้ยหุ่นดีเนาะนี่โอ้บ่
เบิกหน้าเนาะ
บุกเบิกคักแน่เนาะนี่เนาะ
อ๋อ แม่แม่ลูกอ่อนเบิกให้เบิกหน้าเว้ย
<laughs> เฮ็ดได้บาดนี่ <laughs> เฮ็ดกินได้ไรบาดนี้เอ้าโอ้ได้น้ำคักเดี๋ยวฮดเท่เอาว่าเนาะโอ้ยฮดคักฮดแน่ดีเลาะนี่อ่า
เพิ่นหายใจบ่ทั่วท้อง
โคตรแดะนี่เนาะ
หายใจบ่ทั่วท้อง
น้ำก็สว่างแห้งปานปมมันดูดน้ำอยู่ในห้วยในห้องเอ็ดมุนเมื่อไรบาทนี่ชวนพักชวนหญ้าน้ำเนาะแห้งนี่เลาะนี่เนาะว้าว
ว่าแห่ทางนั้นหักตกลอกอยู่และสมอเล่
ถึงเบิ่งคอย่างก็จะยันเหยียบพักแล้วนะ
บ่อยก็ได้
<laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคักแน่นี่เลาะนี่เราเฮ็ดเนาะสาวลำเพ็ญแม่เด้งเดียวอ่าคือเก่าเนาะเพิ่มเติมแน่ลูกสาวใหญ่แล้วบัดนี้
สบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
เอ้ย
โดยโดยอ่ะพี่น้องเด้อเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ยก่อนจะเดินทางกลับเนาะหรือว่า สองสาม รอบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เสียงตั้งแต่ขึ้นมาเหนือนี่กะบ่ได้แวะหาทางสาวลำเพ็ญเนาะมารอบนี้อ่า เอฟ ซี ว่าพี่น้องเอ้ยให้บ่เสียงอ่าแวะเยี่ยมยามแน่กินฮอดคิดถึงอ่าทางแม่เด้งเลี้ยวว่าซั่นเบิ่งอ่าอยากเบิ่งพักเบิ่งหญ้าเล่าว่าซั่นเนาะเอามาเบิ่งน้ำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีหยังแน่เพิ่มเติมแน่เนาะมีการเปลี่ยนแปลงหยังแน่ไปเนาะมาช่วงเวลาอ่าช่วงบ่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่เสียงเดินทางมากะป้าอ่าฮ้อนแสบบีบีอยู่โอ้โธ่เนาะพักนี่เบิ่งแล้วนี่สิหลายชุดแล้วนี่เนาะ
โดย
อืม
อ้ยยังเปียก
ฮัลโหล
จ้า
สบายดีพอได้ดอกบ่นี่
เด้
ฮะ
ยเอิน
เอ ออ่ะอันนี้ไม่ให้แน่
เด้ย
ป้าปลูกสะย่างไปห่มก้อนใส่โอ้เนาะโอ้ผักกาดซองผักโลนี่เนาะใส่กระดูกหมูอ่อนนี่ป้ายำนี่แตกตุยตุยเราได้นี่
ขากลับแล้ววะเนี่ยนะ
อ่ากำลังจะเดินทางหวนกลับมาแต่เซโปน
อ่ะ
แวะเข้ามาหาก่อนรอบนี้
เลย
อ่า
อ่ะแล้วนั่งนี่
ว่าไม่เอาให้นั่งขี้ดินได้บ่นะ
โอ๊ยบ่สนรุ่นนี้
ว่าลอกเนาะดูอันบริมีศาสตร์มีหยังมาปูบ่
บ่
คือหุ่นบ่กูหุ่นดีแท้นี่
ปั๊มเด้เบิกให้หน้าเนาะเบิกหน้าถงใหม่เนาะ
อ๋อ
คนเบิกหน้าใหม่
<laughs> โอ้กูหุ่นดีเนาะนี่ โอ้ บ่
เบิกหน้าเนาะ
บุกเบิกคักแน่เนาะนี่เนาะ
อ๋อ แม่แม่ลูกอ่อนเบิกให้เบิกหน้า
โอ้กู ปาโพนนี่จนบ่เรือเลยอันนี้เนาะ มุนมาเลยโพนนะ
ทงเพียงหมดเลย
พอแล้วนี่ ปาจน หุ่นดีเลย
กำลังผักพื้นเนาะ
ไม่ว่าพืชหยังนะ
ผักพื้น
บ่ฟักพื้น
กำลังผักพื้นโดย
ฟักพื้นนี่เป็นหยังนะ
ผักพร
ฟักพร
กำลังหักกำลังแล้ว
เออ โดยโดยโดยเอาเอาเนาะ
เลยอ่ะ
ใช้ลูกย่างมาเบิ่งอยู่หามาย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่หา
โอเคค่ะ จังจะ จังจะ
จะจะพาลูกเจ้าย่างมาพี่อยู่หา เดือนเอ่อปีปลายเลยเนาะ
โดยปีสองเดือน
ปีสองเดือนอ่ะย่างมาย่างมา
ได้ จังจะเลิก
<laughs> ย่าง ย่าง เฮ้ยอ่ะย่างมาย่างมา
อะ
อืม
อะไร
ใช่
เยอะ
โอ้ยน่าอยากได้โทรศัพท์ผู้เนาะ
ยังสิเอาโทรศัพท์ก่อน
อืม หมอ อันลูกเจ้าย่างนี่ฮอดใช้แล้วจุมื้อนี้ครับ
เตะ เพิ่นบอก
ได้จักเก้า
ได้หลายก้าวแล้ว
ลายลายบ่
โดย
แสดงว่านี่เพิ่นบ่อยากย่างได้เนาะ
โดย
เอ้ยห่านจามเลย
จ้าจ้า
บ่
เอายังให้กันจ้าจ้าแม่ว่าว่าโดยขอบใจเด้อเพิ่นหาเพิ่นหาว่าว่าโดยขอบใจเด้อเพิ่น
บ่บ่ได้
โดย
อ้า
<laughs> จ้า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 เพิ่นว่า
เอาเนาะเดี๋ยวมา เดี๋ยวเจ้าลองฝึกหัดบอกลูกเจ้าเด้อเดี๋ยวบ่เชียงสิเอาอันของฝากมาให้
เอิ้น เอิ้นแมวแมวแม่แมว <laughs> โดย
เมียว เออ
แมวเพิ่นน่ะเด้ ตัวแมวเพิ่น แม่แมวนอนยามกลางคืนกับแม่คันแม่โฮดพักนี่แมวเพิ่นมาอันเหยียบพักนี่เพิ่นหาย
โอ
หมา
้
เมียวหมาแม่หมาตี
ให้นะนี่เนาะ
<laughs> อุ้มไว้โดย
โอ
เพิ่นอุ้ม้ไว้
เนาะ
<laughs> ได้
โอ้หมักพริกกะ
ดอก
อันนี้หมักพริกยังคือเขียวแท้นี่นะ พันยังอันนี้นะ
<laughs> ก็บ่ฮู้หาหลายๆ
ฮะ เป็นเป็นหมักพริกเขียวบ่เพิ่นห้อง
ดกดก
แม่นบ่
จักแหละ
อ๋อ
พริก อันนี้บ่แม่นพริกเสื่อง เสื่องหมากว่าแม่นแหละพริกเขียวหั่นแหละ
บ่ ฉันว่าปลูกเอาแท้เอาว่าเนาะ กุกกะลี่เอาแท้เอาแห้งมาแต่ไสอันนี้นะ บ่ โอ้ยผู้
บ่มีก็ต้องมีเด้อนะ
พลามนี่โดอันนี้เนาะ อันนี้นี่คืออันก่อนหน้านี้ปลูก คนออกแล้วนี่บ่
โดย
บัดนี้สิเอาหยังลงบัดนี้ตัวนี้นะ
ยังบ่รู้
อืม
อันยังล่ะ
เราเห็น อ่าสวนผักสวนหญ้าคุ้มเนาะจน จนผอมลงลาย จะว่าแนวอยู่นึกกินบ่เต็มที่บ่จักนี่บ่
<laughs>
ก็บวกแน่แน่เนาะ
บวกแน่แหละ
เออ โดยเป็นนี่ได้ชะอันทั้งน้องวันใหม่นี่ยังโทษเด้อยังกินนมแม่อยู่บ่
โดยว่าสิเอาออกเดือนหน้านี่ว่าสิให้ว่าสิเอาเพิ่นออก
เออ ปีปีสองเดือนเด้เนาะ
โดย โดยแม่
บ่ได้ให้กินนมผงนมหยังเพิ่มน้ำบ่
ยัง
โอ้คันคันว่าเจ้าสิเอาอันลูกออกนมนี่เจ้า ต้องหาซื้อนมมา
ได้แล้ว
อ้อยตัวนี้อีกได้ <laughs> จึงจะได้นี่ นักเติบอยู่ได้ เออออกปุ๊บปั๊บแล้วนี่บ่ได้ได้นี่
เฮ็ดได้
เออ
อีกอย่าง
อืมย่างเนาะ
ไปย่างย่างไป
อ่ะย่างย่างย่าง
ย่างย่าง
อ่ะย่างย่าง
ย่างย่าง
อ่ามาคุมสวนผักสวนหญ้านี่ก็แม่เจ้านี่แหละนี่ วะ เบิ่งใกล้ๆกัน ยิ้มเป้ยจ้าเอ้ยเนาะ
ให้เหมียวเหมียวชอบมานี่เหมียว
แต่สูตร
มาขึ้นมา
อันปลูกผักนี่แบบทีเด็ดเด้อนี่เดียเบิ่งนี่มีแต่ขี้แบ้เนาะ
โดย
ขี้แบ้นี่เป็นเหตุเลยตั้งแต่กินตะกี้นี่ มีขี้แบ้มาเลยอยู่นี่
โดย
เต็มอยู่ทางนี้กะ บุกเบิกลายเนาะ
โดย
โพดโพอันนี้ อันโชลายนี่อันเอาไปขายอยู่ใช้สารเพชร
ขายในบ้านนี่ก็ได้ขายอยู่
บ่
โดย
เออ อ่ะย่างมาพี่ได้มันแดดได้ชุมเจ้าฮะ
ไป
เอออย่าไปยืนอยู่หันบ่สบายสบายอีกได้ฮะ
นี่ นี่ นี่
<laughs> เออ แต่อยู่บ้านนี่ก็มีตลาดนัดคือกันอยู่บ่
มีตลาดนัดคำสะอีค่ะ
โอ้ ตอนเช้าตอนแรก
ตอนเช้า
ตอนเช้า
โดย
อื
อ่ะลูกสิอ่านหยังลูก
ม ดูโอ้น้ำยังคือแห้งแท้นี่บ่
ก็จังว่า
โอ้ ยไล่ใจเนาะ
คันเปิดเปิดตลอดก็แห้ง
เนาะ
เลย
แต่ว่าอันห้องน้ำเจ้านี่ เวลาเจ้า อันนี้เจ้าบ่ได้ต่อสายเข้าไปบ่ บ่ได้มีท่อเข้าไปบ่
เอาข้าว
เอาเวลาอันนี้ได้สาเหตุนี้ได้ใช่
บ่มี ก็ต้องเอาทางนี้หั่นแหละ
หึ
ย้ายเอา
อืมบ่ได้มีท่อเดินเข้าไปห้องน้ำเนาะ
ย้ายดึง ยัง
บ่ได้มีก๊อกมีหยังไปเลยเนาะ
บ่
โอ้ยากยากอยู่เด้นี่เนาะ คืออันทุกเทื่อนี่ต้องเจ้าต้อง อ่าดึงสายยางไปพูดแม่นบ่
โดย
โอ้มันก็ยากยากอยู่เด้นี่เนาะคันว่าฝั่งท่อนี่ก็สิประมาณ สี่ห้า ท่อนี่ก็ ซื้อก๊อกมาใช้นี่ก็เนาะได้แล้วเนาะ
โดย
เวลาเสียบปลั๊กจังซี่ก็เปิดนี่พุ่นไหลไปเลย เพราะว่านั่นมันเป็นไหลปุ่มมันบ่นี่นะ
แม่
ไหลจรวดได้เป็นห้องแล้วเนาะ
แม่น
อืมไหลจรวดนี่มันคล้ายๆว่า เฮาบ่มันมันบ่ได้ตัดอัตโนมัติเนาะ
บ่บ่บ่
ตัวนี้นี่เฮาเสียบปลั๊กมันทังเลยนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าเฮาท่อต่อท่อตรงเข้าห้องน้ำนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ก็ยากๆอยู่ตัวนี้ อืมว่าเสียบปลั๊กมาอย่างเดียวมันพุ่งไปท่อรุดไปเลยได้เนาะ <laughs> เนาะ จะว่าต้องซื้อปั๊มอีกอย่างหนึ่งอีก อืม อ่าเนาะ นี่แหละแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
บัวระวัดกับ สวนผักเจ้านี่เนี่ยเนาะ เบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ได้ไข่ๆแน่ มีแต่อัน
บ่
ปลูกตะนานันบ่จักสับบ่จักขุดแถวนี้
บ่
เดี๋ยวนี้แล้วมันไข่แน่
อืม
เพราะว่ามันเป็นขนานแน่เลยเด้แล้วเราก็ขุดบ่ได้หลายเราใส่แฮงบ่หลายเด้ก็ได้พักผ่อนแน่
อืม จักว่ากลางคืนนี่ก็เฮ็ดน้ำบ่จักนี่บ่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดตอนประมาณ ฮอดสองทุ่มกว่าๆก็ขึ้น
สองทุ่มหรือว่าแปดโมงแลงบ้านเฮาเนาะ
โดย
อ๋อแปดโมงแลงก็ยังเฮ็ดอยู่ ลึกกี่ดอกเนาะเอาแห้งขาเอานี่ดอกนี่เนาะ
เด้อจ้า
สุดเลย
โดยขอบใจเด้อ
อืมเนาะ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้โทษเด้อ
สี่สิบ
สี่สิบพอดีบ่
โดย
อ๋อ
ลดสองกิโล
น้ำหนักลงสองกิโลก็ช้ำฮอดอัน ลมมาแห้งล้มเลยนี่เนาะ <laughs> เสียงหัวก็สิบ่มีเลย <laughs> เบิ่งแล้วต้องต้องน้ำหนักเพิ่มเด้อ <laughs>
เพิ่มแน่นอนเนาะเพราะว่าแล้วแล้วเด้หัวโพน
เอ่อต้อง อืม
ต้องได้เพิ่มแน่นอน
น้ำหนักลดนี่คือไปน้ำโพนนี่ก็หนึ่งกิโลแล้วเนาะ
โดย
<laughs> โอ
ไปน้ำโพนนี่ก็หนึ่งกิโลแล้ว
้ย
ไปน้ำยานี่ก็หนึ่งกิโลแล้วนี่
เสียหญ้าเสียตองนี่บ่
โดย
มลบัดอันนี้เนาะ เนาะเพิ่มอีกจักสองสามกิโลเด้อ อ่าเสียงพลังจะได้แห้งกว่าเก่า
โดยจ้าโดย
อืมเนาะโดยโดยเอาซะเนาะอัน
จ้า
อ่าบ่เชียงจอดซื้ออันนั้นมา มีแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าเคยกินอยู่บ่ ปาล์มเด้ บ้านเคยกินอยู่บ่ฮะ
บ่ บ่
บ่เคยบ่
เลย
คันบ่เคยก็ไปเบิ่งอยู่รถบ่ได้จ้ะคันว่าบ่กล้ากินก็บ่เอาเนาะ <laughs> ถามว่าเบื่อนี่บ่เบื่อหรอกแต่สิใช้เวลานานแหน่จักหน้อย อ่าเพราะว่า
คัน
มัน
คันเบื่อนี่
อืม <laughs>
หมอพูดแล้วเป็นโทษ
โอ้บักซีดีนี่ฮักต้มได้นี่เนาะ
โอ้ยหักต้มอยู่คู่มือ
โอ้ยเนาะอันเป็นนี่ให้สะไพพื้นโอเคอยู่บ่ซุมื้อนี้นะ
ให้เพิ่น โดย
อ่าบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
เดือนหนึงเสียเท่าไหร่เนาะ
บางยานี่สามเดือนเขามาเก็บ
สามเดือนเก็บเทื่อนึง
โดยพอดี
อ๋อ
แปดสิบแปดสิบเจ็ดพัน
แปดสิบเจ็ดพันก็ธรรมดาเนาะ
โดย โดย
เพราะว่า คือว่าถ้าเพิ่นมาเก็บซุเดือนบัดมันมันเก็บน้อยแต่เพิ่นบ่มาเนาะเสียเวลาเพิ่นก็เลย
โดยแม่นแหละ
เอาสามเดือนจังมาเทื่อนึง
โดย
รถได้สะเป็นในรถไฟฟ้า
<laughs> ก็ยังปกติ
ขี่มวนคือเก่าอยู่เนาะเสียงวิววิววิวอยู่บ่
เลย เลย บ่วิวน่ะ
ฮะเอา
อันนั้นแต่ขาด
สาย
โดย สายไฟอันปิดเปิดนางก็อยาก อยากรุดนะไฟอันตารถนะหนูเขา
หนู
หนูกัด
คุณหนูบ่
เลย
คุณหนูกัดเนาะ
เลย
บ่ได้ได้แบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ต้องหายาพิษมาใช้
ว้าย
<laughs> เฮ็ดได้บาดนี้ <laughs> เฮ็ดกินได้ไรบาดนี้เอา เอาไว้หัว
แบกแล่นแล้ว
ฮะ
แบกแล่นแล้ว
เฮ้ยยับเข้ามาใกล้ๆก่อนอันนี้เพิ่นห้องว่าหยังอันนี้น่ะ
อะไรวะ ผู้ไทยเอิ้นตาว
ตาวบ่
เลย
อ๋อถ้าอยู่ภาษาลาวห้องห้องปามบ่
กะตาวคือกัน
ตาวคือกันเนาะ
เลย
อืมกินได้อยู่เลยว่า
ได้
ได้เนาะแต่ว่าเจ้าต้องปอกเอาเองได้เด้อ
เลยเลย
เบิ่งก่อนเอา <laughs> เอาลองเบิ่งบาทนี่
แบกแล่นเลย
เฮ็ดนี่ได้บาทนี่ อืมอันนี้มันถุงยังสิ ถุงหนึง อึ๊บ
เอาแบกแล่นเลย
เอา
โอเค
อืม นี่แหละ
นะ อีหลาเห็นอะไร
ของต้อนกัน
ได้
<laughs>
เจ้าจ้า เจ้าจ้า
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเบิ่งบ่เสียงมีอันเอาหมักไม้มาให้ก่อน
ใช่แล้ว
อืมเอาหัวโคน้อยนี่อยู่นี่เด้อ นี่เอาของเจ้า
เลยเจ้าจ้า เลย
โอ้โอ้มุดมุดมุดจอตา
ใจ อืม
มุดคอตา เห็นนี่ได้บัดนี้
แบกแล่นเลยแล้ว
เราสิแบกได้บ่ โอ้เอาเจ้าหิวนะคอยสิถือให้หรอกอ่ะ เบิ่งจ้อยครับพี่น้องเอ้ยหอมชับจังน้อยล้มลงนี่โอ้ย ยากอีกแล้วข่อย ยากโจมไปนั่นเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
แปดเป็นโทษอีก
เนาะ ว่าสิเอามาให้กินดีๆมันยัง ยุ่งยากกันไปง่ายอีก <laughs> เอาเอา อืม หักเติบได้นี่
อ้าวโถ่
เอาเอาไว้ใช้นี่ ต้องปอกก่อนได้
ปะนี่นี่แหละ
ไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
ฮึบ
ฮึบ
อือ
อืม อืมมาผีได้
เสือข่อยเปื้อนหมดเลย เสือขาวซ้ำ
แล้ว
เออ
ให้เอาแบกแลนกระบอก
เอานี่แหละเนาะบนห้องตาวเนาะ
เลย
อยู่บ้านเขาบนห้องตาวเดี๋ยวเอา เอามีดมาปอกเอาเดี๋ยวว่าโอ้มีดบ่ได้ต้องใช้ผ้าอิโต้เนาะใหญ่
ไอโต
ผ้าอิโต้ปาดอย่างเดียว
นี่
เอาสาดมาปูนี่เจ้ามาปอกอยู่นี่พอดีแล้วนี่
เลย
แล้วก็ซื้ออันพวก อ่า เป็นเป็นกระดูกหมูยังก็ได้เนาะ
เลย
มาใส่เพิ่ม
ได้ละอย่างไร
อืม
โอ้ยเฮาล่ะ
เป็นผักหญ้านี่บ่ต้องห่วงนี่เล็ดใส่เลยนี่ ผักกาดซองนี่แต่ว่าใบมันคืออยาก ล่างๆแบบนี้นี่
เอ้า
งามโพดบ่
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ธรรมชาติบ่นี่นะ
ธรรมศาสตร์
อืม ธรรมชาติเนาะ
เลย
บ่ กินแต่ต้มผักนะนี่เนาะ เลยหุ่นดีเนาะ
ให้กินยัง
อืม กินผักหลายเลยหุ่นได้ดี ทั้งแม่ได้ลูก
เดเมียวล่ะเมียวจ้าล่ะ
อ่ามาแต่ใช้ชะนี่นะ
เมียวมานี่ เมียวเพิ่นนี่แหละ
บ่อันนี้บ่เพิ่นห้องนะ
เลย
เออเด้อ
เมียวเมียวอย่าดื้อเมียว
อืมอ่ะใช้อันอันลองลองเว้าให้เพิ่นว่าว่าขอบใจเด้อ
ลูก นี่ ขอบใจเด้อกันขอบใจแม่กัน จ้าจ้าน่ะ หาย
หายบ่นะ
หาย
จ้าจ้า
จ้าจ้าแน่ อืม
จ้า
จ้าจ้า เลย แต่หายกับแม่
เริ่มหูจักเลยเนาะโอ้
เลย
คันบ่ถือใจนี่ซบบิดไปเลยนี่เนาะ
โอ้ยตีลังกาปุ่มเลย
ตุ้ยด้วยบ่ยืนอยู่ก็มองล่มเลย
<laughs> กันนอนอยู่กับดิ้นดับๆขึ้น
อืม
ลูกเฮ็ดอิหยังลูก แม่มลูกแม่ม
เอาเอาเนาะอันนี้ล้างน้ำก่อนเด้อ
ฮึ
บ่กินแน่บ่ล้างน้ำบ่เนาะนี่น้ำในกระถาง
เพิ่นว่าบ่ฮึฮึแล้วบ่ได้แล้ว บ่เอาแล้วกันฮึ
แค่จักเล่มแล้วแค่
แขวทางในเพิ่นป่งแล้วได้
อื
ทั้งลุ่มนั้น
ม
ห้า ทั้งเทิงนั้นสี่
บ่
เลย
อืม
ลูกเอาออกเห็นยังลูก
โอ้
จ้าจ้าเนี่ย
เนาะ
อ๋อละเอาไว้
คือบ่ค่อยเห็นอันเด่นเฟซเด่นหยังเดี๋ยวนี้บ่ แต่ก่อนคือเห็นถ่ายลงสวนผักสวนหญ้าอยู่
บ่ค่อยลิ้น <laughs> เลย
บ่ค่อยเล่นบ่ อืม
คุณกลัวกับสวนนี่
ยันว่าอัน ว่าส่วนหลายนี่ก็เคยช่วงที่ผ่านมาน่ะบ่เชียงเห็นดิน อ่าลงสตอรี่แต่ก็เฮ็ดกับสวนผักสวนหญ้าเจ้านะถ่ายลง
<laughs> โดยแต่บ่ได้ลิ้นบ่ค่อยลิ้นนะ
นึกว่าโทนึกว่าโทรศัพท์เสียอะไรสิดอก
โอ้ ยังอยู่
คือเก่าอยู่
<laughs> โดยก็เบิ่งเพลงอยู่ พาเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยู่นำโทรศัพท์นี่แหละแต่ละมื้อ
อืมแต่ว่า บ่
แม่เฮ็ดเวียก
แสดงว่านี่คือบ่ค่อยได้เล่นนี่อันเน็ตบ่ค่อยมีบ่
แม่น
เออ <laughs> เออเอาเอาสักประมาณนั้นซะเนาะ
โดย
โอ้สิบเติมสิบพันนี่ได้จังมื้อเล่นนี่
สาม
สิบพันกีบสามมื้อ
โดย
เติมเน็ตนี่ได้
โดย
เออ เขาเด่นเบิ่ง YouTube ที่ยังเปลืองเลยเนาะ เดียงนะ
บ่เปลืองธรรมดา
บ่เปลืองบ่
โดย
สามมื้อเติมเทื่อนึง
โดย
เอาเป็นเดือนเนาะไปยัง
ก็ <laughs>
<laughs>
เดือนหนึ่งก็ แปดสิบหนึ่งได้
เออเดือนละแปดสิบพันเนาะ
โดย
บ่ฮอดฮอดสองร้อยบาทซ้ำเนาะ
โดย
อ่าร้อยกว่าบาทหนึงโอ้
ก็
อืม เนาะนี่แหละเนาะพอบ่เงียบบ่เหงากับลูกชาวเนี่ยเนาะ
อืม โดย
อืม
<laughs> เห็นนั่นได้ลูก ให้แมวกินน้ำแม่ลูก
อืม
ให้จ้าแน่ มา ให้จ้า
บางหุ่งนี่ยังบ่ทันได้มีกกเป็นหมากจะกกอยู่เนาะ
ขอบใจละ ยังยัง คันเป็นนี่ซ้ำสิกิน
เออเนาะมันบ่ได้หยุดได้หย่อนเลยนี่เนาะพักผ่อนแหน่เด้อ อ่าเป็นลมได้
พักบ่ได้
เคยเคยเป็นลมอยู่บ่
คันเมื่อยคันเฮ็ดกับแบบมีกำหนดเนาะ
อื
<laughs> ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ยาแต่ว่าพักแล้วก็เฮ็ดพักเฮ็ดเฮ็ดแล้วพักเฮ็ดแล้วพักแล้ว
ม
มันบ่ค่อยอันนั้นบ่ค่อยเมื่อยเด้ ก็บ่ได้เมื่อยก็ธรรมดา
อย่าว่าเฮ็ด เฮ็ดแบบเวียกเฮ็ดเอาเป็นเอาตายแล้วนั่นโย่
บ บ่
โพแฮงแน่เจ้า
บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น บ่ได้เฮ็ดปานนั้น แต่ว่าเราเฮ็ดเฮ็ดแล้วพักเฮ็ดแล้วพักนะ
แบบว่าเวียกเวียกงานก็หลายเวียกงานบ้านอีกเนาะซักเสื้อผ้าหน้าแพโอ้พวกนี้พี่น้องเอ้ย
โดยเสื้อผ้า <laughs> กระทึก
เสื้อผ้าก็โพดโพจนห้าวจนชุด โอ้ยอันนี้ซักทุกมื้อบ่แบบนี้นะ
โดย
โอ้ย
เอา
บ่
เอาลูกหาย
คือดีแท้นี่
ลูกคือหายลูก เอาเอา
ยากบ่
อยากหาย
เออ
เอาเอา อ่ะมาแม่แม่แม่ปาดให้มาแม่ละ
เออ
มามามาละนั่งท่านี่ เลย
เออได้มีเนี่ยไปล้างในในกระถาง เนาะ ใช่ หาหมอลำน้อยเด้อมาเปิดตั้งให้ฟัง โอ้ย ชนี่จะม่วนอยู่บ่จักเนาะลูก
<laughs>
<laughs> โอ้ โอ้เงียบเงาเนี่ย
พัก พักแถวนี้สิบ่ฟ้อนไปนำบ่
โยเฮ็ดได้สาทาง
<laughs> บ่ละวงสารวันไปพร้อมบ่
อืม เจ้าเสียหญ้าไปก็ฮ้อนแอวไปนำโยคักอยู่ได้
<laughs>
<laughs>
ขนาดขนาดนั้นบ่ฟังเพลงก็ยังฮ้อนแอวไปนำเลย
เออ <laughs> เนาะ ถือว่าดินเดินในเฮือนซ่านนี่ปักชุ่มเย็นตลอด มีแห้งมีโหย
<laughs> เด้อจ้าจ้า
อืม
ขอบใจกัน เด้อ จ้าจ้า
เอออ่า
จ้าจ้าแม่ทำไม แม่มลูก
อืม เด้กินเลยเนาะ อ่า
ยิงคนเดียว
เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวส้มเนาะ กินบางไม้น้ำแผลงเป็นถึงน้อยไปชิได้ทายง่ายๆกินผักกินหญ้าน้ำ
กิน
อืม
จ้าจ้า จ้าก่อน
<laughs>
จ้าแม่
อืม
อืมอืม โอ้ย แมวครบจูดน้อยเลยเออเออกับแม่
อืม เอาสาวเนาะสาวลำเพ็ญบ่เชียงสิเดินทางก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
เออเดินทางก่อนบัดนี้เพื่อสิฮอดเพิ่งเติบอยู่ใด สามชั่วโมงเพิ่นบ่จักพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืม
จ้าจ้าเด้อจ้าจ้า
เอาเนาะมีมีแต่อันกับตาวหั่นน่ะเด้อ กับ
เลย
ถุงยังชีพถุงนึงเนาะหมากไม้นี่แหละ
เลย
เนาะอ่ะแล้วก็อันเอาเงินเด้อเอาไว้ซื้อ
เลย
อ่าแล้วแต่เจ้าสิซื้อเนาะในอยู่ในกินนี่แหละบำรุงแน่เนาะรู้สึกว่า โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยแห้งนี่โดเนาะจน ลมมานี่ล่มลงคาสวดแท้ๆแล้ว กำลังแบกขิมจกว่ากำลังกินคุดโพนโดด ลมมาเฮ็ดนี่รวยแล้วแบบ
จกกับคนพร้อมกันอ่ะ
เออ โอ้
บ่เป็นหยังลูกดึงขึ้น
ย อืม
นั่นแหละ
เออเลยเอาจังใดก็แล้วแต่เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อสองแม่ลูกคือเก่าคือเดิมหั่นแหละเนาะมาเยี่ยมมายาม
เลย เลย
เด้ออ่ะสาวน้ำเพ็ญเด้อเอาไว้ซื้อได้อยู่ได้กินเนี่ยถึงเจ้าหั่นแหละเด้อสองคนแม่ลูก
เลย เลย ใจ เลย
<laughs> บ่ได้มานานแล้วบ่เสียงกัน เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เลย
ไปไปบัดนี้บ่เสียงกลับก่อนเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย โชคดีมีชัยเงินคำก็ให้เข้ามา การงานก็ให้ได้ดี ปีนี้ก็ขอให้สุขีรุ่งเรืองเรืองเหลือม บ่ให้ เสื่อมไปนาบ่ให้ขาไปให้ ให้สั่ง ไปได้ไป ให้กลับไปกลับมา ให้หักอยู่เฮือน ปีเดือนก็ให้หังให้มี ทุกวันก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองตลอดไปโดย
โอ้ยอ้าวเด้อบายบายบายนี่บายบาย
เด้ ยบ๊ายบาย บาย
พี่พี่ทั้งนี่
บาย
เฮ้อเด้อืมเลยเลยอ้าวโอเคเนาะอ่ะเอาขอไม้แน่บ่ อ่าป้าสู้ๆเด้อ ไปก่อนบัดนี้ และพากัน เอามา บอกเอารถเจ้าตาวเจ้า
เลย
อ่า เอาเนาะ ไปก็เด้อบัดนี้เนาะปักชุ่มเย็นตลอดปุ้ยโพดโพ เสียหญ้าเสียตองเนาะผู้พี่น้องเอ้ย ผักหอมผักบุ้ง ผักคะน้าเนาะ ผู้เสื้อผ้าหน้าแพรโพดโพ โอ้ย ชักคักช่างแน่เนาะนี่เนาะ <laughs> อ่ะเนาะ อ่าบ้านเฮือนซานกับก็เป็นไม้อัดไปหน่อยผุพังไปแล้ว ตามกาลเวลาเนี่ยคือว่าแน่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย อยู่หมองเก่าดอกเนาะ อืมป้าป้าป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงเดินทางกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ อ่าก่อนจะเดินทางหวนเต้ากลับพี่น้องไปเสียงแวะมาเวียนมายามทางสาวลำเพ็ญเมเด้งเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะเนี่ยครับสวนผักสวนหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย จนจอยจนผอมจนแห้งเบิดเนาะ อ่าลมมาแห้งๆนี่ร่มแล้วแหละบ่เสียงเบิ่งนี่ โอ้ยเสียงดีแต่ว่ายังได้ยินเสียงอยู่ อ่าคันเสียงบ่มียินย่านนักแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสองแม่ลูกแม่เด้งเดียวคือเก่าคือเดิมเนาะสาวลำเพ็ญ เอาเนาะจังไดก็สำหรับคลิปนี้เด้อบ่เสียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเข้ามาฮับมาชมเป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียง อ่าตลอดมาเลยพี่น้องเด้อสุขกายสบายใจ ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีโชคมีชัยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี